เด็กยามเศร้าหนึ่งในความสะอาดของเรือนไข่ยุบบุกปัดสะอาดให้น้อยไป่ใช่น้อย どこかおめでどこか、ココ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 コ เอาเอออย่าตอกัน้านไหนอยู่อ๋อ ไปไหนหมนะ่ะเมื่อยากเขาออกมากินที่มันลายแันมูตอดมันก็นเข้าไปห้อง,องแม่อยู่ไร กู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 นั่นไปกินน้ำมูลลูกโตเขากินอยู่ในห้องเย็บๆย็บยันมูตอดกันก็อยากมากมากินที่อากินอยู่ไหน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ไปเมีนจากฮันได้วันสินนกก็ับมากินน้ำไก่ไกล,กลย่ากินกระดกขึ้นลงมาแล้วแล้วดนหะนกชาบกบลายหนกชาบลงมาก,กินขี้กแกบแตกขึน้นบุ้นเลดนกชาบลายเพีงเยงเฮ้ยจับปลายเล่าปลายเฮือน สาบกลายจับไฟเล่าไฟเรือนเบิด้ดมึงดกจับสายไพ่ลงมากินกองขี้เก็บลงมากินเนื้อน้ำไก่วานไว้กับไก่กินบุบบดกระดกหลุกสาบลายหลุกสาบลายวันเะาคอย